สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณพี่ค่ะนะคะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแฉกระจายค่ะ
นี่หล่อน
ค่ะ
หัดมีความเป็นกุลสตรีแบบคุณพี่บ้างสิคะ
คือคุณน้องก็มาจะทักเลยว่าทำไมวันนี้มาเรียบร้อยจังเลย
คุณพี่ก็เป็นคนเรียบร้อยมีสกุลชาติอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ๋อเหรอคะโอ้ไม่น่าเชื่อนะคะคุณพี่ค่ะ
นี่หล่อนหมายความว่ายังไงยะ
ค่ะ ไม่ดูคุณพี่เหมือนแบบเป็น working woman ไงผู้หญิงลุยๆไม่คิดว่ามันจะเรียบร้อยอย่างนี้ไง
อ๋อ อ๋อคุณน้องค่ะมาพูดถึงเรื่องแบบผู้หญิงเรียบร้อยเนี่ยนะคะคือเมื่อวานเนี่ยคุณพี่ก็พูดกับนางอายไปแล้วล่ะค่ะเรื่องผู้หญิงเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ค่ะ ทำไมคุณพี่ ค่ะ ทำไมคะคุณพี่
เธอคือนางสาวชิชนกแผ่นสุวรรณ
เขาเป็นใครคุณพี่
คือเขาเป็นคนบ้าค่ะ
จริงเหรอคุณพี่
คือเขาเนี่ยคุณน้องขาคุณน้องเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะคุณน้องจะเข้าไปอยู่ดีๆคุณน้องจะขับรถเข้าไปในสำนักงาน
ค่ะ
ไปกองบัญชาการตำรวจนครบาลและไปชี้หน้าท่านไปด่าท่านบิ๊กแจ๊สเนี่ยนะคะว่า
ว้าย อืม
อะไรคะว่าเป็นทรราชแล้วก็เอากล่องข้าวเนี่ยนะคะไปเคลี้ยงไหมคะคุณน้องค่ะในฐานะที่คุณพวกเราสองคนเนี่ยเป็นสุภาพสตรี
อ๋อ อ๋อ เออ ค่ะเป็น ผู้หญิงเรียบร้อยนะไม่ใช่ฉันไม่ทำอย่างที่คุณพี่บอกเป็นคนบ้าจริงๆด้วยคุณพี่
ใช่ไหมคะ
เขามีเหตุอะไรจูงใจหรือเปล่าทำไมอยู่ดีก็ไปทำแบบนั้นล่ะ
ก็แค่ตำรวจเนี่ยนะคะไปจับไม่ได้ไปจับนะคะคุณน้องขาไปหิ้วหาหิ้วหา
ค่ะ คือไปหิ้วมาใช่ไหมพี่ไม่ได้ไปจับนะ
ไปหิ้ว ไปหิ้วบิ๊กไอ้ปุ๊กไอ้ปุ๊กไอ้ปูเคปูเน่าอะค่ะคุณน้องขา
อ่ะ โปเค็มอ๋อ เออ คือเหมือนออกโรงบอกว่าออกตัวแทนใช่ไหมพี่
โอ้ยคุณพี่เห็นแล้วคุณพี่เขาแบบ
ค่ะ คือสมเพศอะนะคะคือไม่ใช่จับมาต้องหิ้วอะค่ะใช้คำว่าหิ้วเออ
คือหิ้วก็แบบไปยกค่ะคุณน้อง่
ใช คุณพี่
คือมันไม่มีความเป็นแล้วก็คุณพี่ก็อย่างเมื่อวานคุณพี่ทัวร์พอเขาล้มใช่ไหมคะก็ชุลมุนมันก็ล้มค่ะแล้วก็แบบบาดมีแผลตรงนี้นิดนึงแผลถลอกเลยนะคะแล้วก็อีแม่ยกของพวกอีบุ
อ่ะ อ่ะ ค่ะ อ่ะ
อ้ายอ้าย
โอ๊ยคือร้องใหญ่เลยเหมือนโดนน้ำร้อนด้วยอย่างงี้เออ
ดูที่การทหารทำร้ายตำรวจทำร้าย
โอ๊ยตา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 ยมันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่า
ก็มันผลักกันไปผลักกันมาเนี่ย
เออ โอ๊ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นน่าจะเอาหนักๆนะคุณพี่ไม่ได้ให้มันโดนแค่นั้นนะถ้าเกิดเขาจะทำร้ายจริงๆนะคะอยากจะบอกนะคะเอาให้หัวล้างข้างแตกไปเลยดีกว่า
และตำรวจของรัฐท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะไม่ใช่แบบไอ้ท่านมาจากถูกต้องท่านเห็นทุกคนถึงแม้ว่าจะไม่ชอบท่านเนี่ยท่านก็เห็นว่าทุกคนเนี่ยเป็นประชาชนท่านก็ไม่ได้คิดว่าจะมาทำร้ายอะไรใคร
เออ ค่ะ อืม ใช่ ถู กคืออย่างน้อยเนี่ยก็คือไม่มีการใช้กำลังค่ะจริงๆนะ
แล้วคุณน้องขาคือนางสาวชิดชนกแพทอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยคุณพี่บอกว่าอะไรนะคะเดี๋ยวคุณพี่ดูอีกทีหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้มันชัดเจนนะคะ
ค่ะ เออ ค่ะคุณพี่
นางสาวชิดชนกแผ่นสุวรรณเนี่ยนะคะตอนนี้นะคะเธอดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาประจำสำนักงานศาลยุติธรรม
อ่า อืม อุ้ยตายคือมีตำแหน่งนะเนี่ยอุ้ยแต่กูดูทำตัวสิคุณพี่อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิด คุณน้องเป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าเป็นหน่วยงานเนี่ยมันต้องมีการพิจารณาหรือไม่คุณพี่
คุณน้องขาคือทำเนี่ยหนึ่งตัวเองเป็นผู้พิพากษาแล้วคือไอ้ไปเคลี้ยงเขายังไม่เท่าไหร่นะคือตำรวจเขาก็จะเพราะว่าคุณไปทำผิดกฎหมาย
ใช่ อ๋อ อ๋อ
ในกองบัญชาการตำรวจเส่ร็จเธอขับรถพุ่งชนไอ้คุณน้องเห็นไหม
ใช ไอเหล็กกั้นใช่ไหมคุณพี่โอ้
ไอ้เหล็กกั้นนะคะแล้วก็หนีออกไปอะค่ะ
อุ้ยตายไม่น่าเชื่อนะเป็นถึงมีคนเป็นมีตำแหน่งใหญ่โตนะโอ้ทำไมทำถึงขนาดนี้แล้วคุณพี่
เป็นผู้พิพากษา คือนี่จะมา
ตาย
คือคนเป็นผู้พิพากษาเนี่ยคุณยังไม่สามารถที่จะวางตนให้เหมาะสมกับตำแหน่งของคุณเลย
อืมค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะในเรื่องของวางตัวแล้วคุณยังไม่สามารถควบคุมตัวเองควบคุมอารมณ์ได้เลยนะไอ้เรื่องของรักใครชอบใครเนี่ยมันไม่ผิดหรอกจริงๆนะแต่คือในเรื่องของการแสดงออกเนี่ยแล้วก็ในการวางตัวนะรวมถึงการควบคุมเนี่ยคือไม่มีอ่ะเหมือนคนไม่มีวุฒิภาวะคุณพี่จริงๆเออตายละอย่างนี้มันเอ๊ยยังไงคือได้ตำแหน่งมาได้ยังไงอยากรู้จังเลย
คือ คุณพี่แล้วคือแบบทำตัวเองเป็นผู้พิพากษาเนี่ย่ทำผิดกฎหมายแล้วยังแสดงพฤติกรรมป่าเถื่อนต่ำถอยเถื่อนสถุนอย่างเงี้ย
โอ้ ใช ใช่ อ๋อ ถูกอย่างนี้ต้องมีการพิจารณาตัวเองนะ
คุณน้องขาถ้าเขาพิจารณาตัวเองได้เขาคงไม่มาทำพฤติกรรมแบบนี้หรอกถึงแม้คุณพี่เนี่ยก็เคยไปเจอวันนั้นคุณพี่เนี่ยคุณน้องเดี๋ยวคุณพี่จะให้รูปให้ดูนะครับว่าคุณพี่ไปเจอใครครับคุณน้องค่ะคุณพี่ไปเจอ
โอ้ คุณพี่ ค่ะทำไมคะคุณพี่คะ อืม
อะไรนะคะอลงกรณ์บรบุตรเนี่ยคุณพี่มีรูปยืนยันเลยนะคะว่า
อ๋อ ค่ะ
คุณพี่ไปเจอเนี่ย
ไปเจอจริงๆอ๋อไปเจอมาจริงๆตัวเป็นๆอย่างนี้อ๋อ
ไปเจอจริงๆคุณพี่ก็ไม่ได้วิ่งไปตบเขาอะค่ะคุณน้องค่ะเพราะว่าคุณพี่เนี่ยนะคะเป็นผู้รากหมากดีคนมีสกุลรุนชาติค่ะไม่ใช่
ค่ะ อืม
พอเวลาหานะคะหาไม่เจอพอเวลาไม่หาเนี่ยนะคะเจอ
หาไม่เจอ เออ เออสลอดหน้ามาเชียนะเออ
มาสารแนมาเลยนะ
เออ
ดูค่ะหาไม่เจอ
มันเป็นซะอย่างเงี้ยมันเป็นซะอย่างเงี้ยนะเออ
แต่ว่าคือเดี๋ยวนะครับคุณน้องค่ะต้องเจอค่ะมันต้องเจอ
ค่ะคุณพี่ ทำไมว่าพี่คุณพี่ไปเจอมานานหรือยัง
ไปเจอสักพักนี่แหละค่ะคุณน้องแต่ว่าตอนนี้มันหาไม่เจอแล้วสรุปแล้วว่าคุณพี่ไปเจอมา
ค่ะ ทำมาอ่านกันเน่าเลยคุณพี่
ไปเจอที่มอเตอร์เวย์ตรงพักกินข้าวน่ะคุณพี่ก็ไม่ได้วิ่งไปตบเขา
อืม ค่ะ เออแล้วคุณพี่ทำไง
ก็นั่งเฉยๆ
เออเอาก็ถูกนะคุณพี่คือเราก็ไม่ชอบนะแต่คือเข้าใจว่ามันไม่ใช่แบบว่า
เราก็ต้องมีเกียรติของเรา
ใช่คือเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยอ่ะโอ้อย่างน้อยอ่ะ
คือ อย่างน้อยที่สุดเราต้องให้เกียรติตัวเราเอง
ใช่ใช่คือทำแบบนี้เนี่ยอย่างที่ไอ้
นั่ง
คุณผู้หญิงคนนั้นเขาทำเนี่ยเออคืออย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นการย่ำเกียรติตัวเองนะ
ใช่แล้วตัวเองเป็นผู้พิพากษา
ถูกแล้วคือเป็นอย่างนี้นะผู้ลูกน้องใต้บังคับบัญชา
แล้วก็
ถ้าเกิดมีสามีมีลูกเนี่ย
สามีก็ทิ้งไปแล้วค่ะ
อ๋อ คือเหมือนประมาณไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้วอ๋ออย่างนี้ไงเออจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะคุณพี่นะเฮ้ยแต่คือทำไมทำอะไรไม่คิดถึงเลยนะจริงๆคุณพี่
ใช่ไหมคือจะชอบใครใครชอบใครเนี่ย
ใช่ แล้วคืออย่างน้อยตัวเองก็ยังทำงานอยู่ในตำแหน่งแบบนี้อ่ะมันก็ไม่สมควรหรือเปล่า เออคืออย่างดิฉันอยากให้มีหน่วยงานแล้วมาต่อต้านหรือว่าแบบการกระทำแบบนี้จังเลยพี่
คุณว่าคือคุณพี่เนี่ยก็คือมันทำแล้วมันทุเรศ
ใช่คือมันปล่อยคือบางทีเนี่ยเราปล่อยไปหลายเคสแล้วนะตั้งแต่คุณรังสีมาไปตอแหลในสภาพี่โอ้จริงๆไปลากเก้าอี้อ่ะเออ
เลย คุณน้องขาไปตอแหลในสภา ผู้พิพากษาเอาของไปเคลี้ยงใส่ชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ย
ถูกแล้วก็ ขับรถพุ่งชนอย่างเงี้ยเออ
แล้วพวกเขาคุยว่าพวกเขาเป็นปัญญาชนเป็นคนมีการศึกษา
ถูกไหมคะ คุณพี่ลองให้เหตุการณ์แบบนี้ก็คือคนเสื้อแดงสิโอ้โห
อ๋อ ติดคุกค่ะ
ค่ะ ติดเดี๋ยวนั้นเลยนะตอนนั้นเลยนะ
ประกันตัวไม่ได้ค่ะ
ถูกค่ะลากเข้าไปแล้วนะ
แต่ผู้พิพากษาเนี่ยนะคะเอาของ
อ๋อลอยหน้าลอยตา
ไปด่าเขาเอาของไปเคลี้ยงใส่เขาขับรถชนฝ่าฝืนไอเครื่องกั้นของเขาออกไปคุณพี่เชื่อว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อืมใช่ อืม อืม ใช่ เออใช่คุณพี่เพราะว่าเรื่องมันเงียบมากเลยนะจริงๆคือไม่มีการอีกอย่างเนี่ยไม่มีการนำเสนอข่าวด้วยซ้ำนะว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
น้อยเกิดคือนำเสนอน้อยมากแล้วก็แบบ
โอ้ น้อยมาก
นี่ถ้าคุณพี่ไม่เอามาแฉเนี่ย
ถูกค่ะแล้วก็ไม่รู้นะจริงๆคุณพี่นะคือเรื่องแบบนี้เนี่ยมันยิ่งต้องทำให้คนอื่นรู้นะว่ามันมีแบบว่ามันมีคนที่แบบมันอยู่ในตำแหน่งแบบนี้เนี่ยที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรมีตำแหน่งใหญ่โตมีวุฒิภาวะเขาเรียกมีเกียรติทางสังคมเนี่ยไป
คุณน้องจะรู้ไหมคะ ใช่ค่ะ
ปฏิบัติประพฤติตัวแบบนี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยมันสมควรที่จะได้รับเกียรติในทางสังคมหรือเปล่าอ๋อ
แล้วก็คือแล้วถ้าศาลเนี่ยยังปล่อยให้นางคนนี้เนี่ย
ใช่
ทำงานอยู่เนี่ย
ถูกค่ะอย่างนี้เนี่ยความเชื่อมั่นความเชื่อถือเนี่ยเราจะเชื่อได้ยังไง
ใช่ไหมครับคุณน้องคือเวลาเราขึ้นไปศาลเนี่ยเราก็เห็นว่าศาลจะต้องประพฤติตนเป็นแบบอย่างต้องเคารพกฎหมายแต่ว่าผู้พิพากษาเนี่ยไม่เคารพกฎหมาย
อ๋อ เหมือนอ่ะ ใช่ถูก ถูกแหกกฎหมายด้วยแล้วไปประพฤติตัวแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือไม่อยากขออภัยนะมันดูถ่อยอ่ะคุณพี่จริง
อ่ะ คือถอยอ่ะ
เออจริงๆนะ
คือเราเนี่ยขนาดว่าเราเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยเคยเห็นคุณพี่เอาพูดตรงๆนะเคยเข้ามาเห็นเคยเห็นคุณพี่ด่าใครไหม
เออ จริงคุณพี่
เคยเห็นคุณพี่พูดไม่สุภาพนอกจากคุณพี่หยอกเล่น
อ่าใช่แต่คือไม่เคยแบบโอ้ยอยู่ดีเดินเข้ามาจิกหัวหรือว่าชี้หน้าด่าอะไรขนาดนั้นไม่เคยอ๋อ
ไม่เคย ก็คือเราก็ถึงเราจะหยอกล้อกันหยอก่ล้อกันคือนางชะนีนางนักนางสารเลว
ใช เออ คือแบบนี้ อันนี้ด่าน้องไว้เลย เดี๋ยวเตะอะไรคือไม่คือเหมือนแบบวันนี้แบบอย่างเงี้ยอะคือเรารู้ได้ไง
ล่าว่า
ว่ามันเป็นการแสดงอะเออแต่คือแบบนี้มันไม่แสดงนะ
เราคุยเล่นกัน คุณน้องขาวไป
มันก็เอาจริงจังอะ
คือคนจะเป็นผู้พิพากษาเนี่ยคือคุณพี่ก็เรียนกฎหมาย
ค่ะ
คนเราจะมาเป็นผู้พิพากษาเนี่ยมีคดีนิดเดียวก็ไม่ได้เพราะว่าก็ถือว่าประวัติเนี่ยมันแล้วพฤติกรรมมันไม่เหมาะสมเอาของไปเคลี้ยงเขาเนี่ย
อ๋อมันเสียใช่ไหมพี่ ใช่ใช่ เออในเรื่องของพฤติกรรมนะคุณพี่เนอะจริงๆแบบโอ้แบบนี้
แล้วประชาชนจะมั่นใจในความบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ไง
ใช่ค่ะในเมื่อคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่เป็นผู้ตัดสินเนี่ยในเรื่องของต่างๆยังประพฤติตัวแบบนี้ได้เลยอ่ะและอีกอย่างประพฤติไปแล้วเนี่ยไม่มีบทลงโทษอะไรเลย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ถูกค่ะดิฉันว่าอีกหน่อยนะมันต้องมีอีกอะเหตุการณ์แบบนี้อะ
คุณน้องขาเวลาพระเห็นไหมคะโอ้ยมีสภาพวิจารณ์กันใหญ
จริงๆอ๋อจริง่โอ้โหอุ้ยทำไม่ได้นะขัดหลักดูนี่นั่นเป็นแบบอย่างนี่ก็ถือเป็นแบบอย่างอย่างหนึ่งนะคุณพี่
คุณน้องบางทีพระเนี่ยไปเดินห้าง
อืมคือบางทีเนี่ยมัน
มันก็เดี๋ยวนี้คือสมัยก่อนไปเดินตลาดได้เดี๋ยวนี้ทำไมจะไปเดินห้างไม่ได้ไปซื้อหนังสือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วคือ ใช่ใช่อย่างที่น้องบอกมันมีพวกร้านหนังสือร้านเช่าพระอะไรเงี้ยมันเออมันร้านยาอะไรเงี้ยเยอะแยะ
ร้านยา แล้วแถวเดี๋ยวนี้ใครเขาไปเดินตลาดกันบ้าง
ถูกคือมันก็ไม่ได้จำกัดนะคะว่าพระภิกษุสงฆ์เนี่ยไม่สามารถเดินห้างได้แต่ก็ต้องดูเป็นกรณีไป
ว่า อะไรมันเหมาะสม
มันไม่ใช่ว่าแบบเออเขาไปเดินห้างกับสีกาหรือว่าไปแบบไปดูหนังอะไรมันก็ไม่ใช่นะ
และบางทีคือเขานี่เหมาะบางทีเขาไปซื้อของ
ค่ะ
ต้องฉันก่อนเที่ยง
ถูกค่ะ
แล้วจะให้ไป
ถูกแล้วในห้างอาจจะไปกินที่ไหนถูกไหมมันก็ต้องกินห้างอยู่แล้วคือคงแบบไม่มีญาติหลวงพี่ถวายเพลนะเจ้าค่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคุณพี่
ก็ต้องกินในห้าง คือคนเราเนี่ยเราก็เข้าใจคุณพี่น่ะคุณพี่ถือว่าทุกคนมนุษย์ทุกคนเนี่ยมันก็ต้องมีกินอยู่หลับนอนใช่ไหมค่รับ
ใช ปัจจัยสี่ต้องมี
ปัจจัยสี่มันก็ต้องมีแต่ว่าพอเวลาพระทำผิดนิดนึงวิพากษ์วิจารณ์กษัตริย์เสียเทเสีย
อ๋อ โอ้โห ถูกนะคะเป็นแบบว่ามีการโอ้ขยายไปวงกว้างมีการตีแผ่ขุดเบื้องลึกเบื้องหลังออกมาโหหลักธรรมคำสอนขุดมาหมดเลย
แต่เนี่ยผู้พิพากษาเนี่ยเราก็ต้องขุดบ้างสิเป็นคนธรรมดาเนี่ย
แท้แท้ ใช่ ค่ะ ถูกต้องเราไม่เข้าใจในช่วงอย่างไอ้พวกฟรีทีวีเนี่ยทำไมไม่ถึงนำเสนอพวกสกู๊ปข่าวพวกนี้บ้างอ่ะจริงๆมันเป็นถ้าเกิดมันมีการนำเสนอออกไปเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นประโยชน์นะคุณพี่
เขาจะได้ระมัดระวังผู้พิพากษาท่านอื่นที่ท่านไม่ได้ประพฤติตนแบบนี้จะรักใครชอบใครเนี่ยเราไม่ได้สนใจแต่ว่าคุณจะต้องรักษาเกียรติยศของตัวคุณเอง
ใช่ ถูก ใช่ค่ะ ถูกนะคะแบบนี้เนี่ยเป็นการพอเป็นแบบนี้เนี่ยเหมือนปลาเน่าตัวเดียวคุณพี่คราวนี้มันกลายเป็นแบบอุ้ยผู้พิพากษา แบบอุ้ยทำแบบนี้มันกลายคราวนี้มันเหมือนกับเสื่อมเสียเหมือนแบบเหมือนเราเวลาเราเจอข่าว